กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song ฮะ
ครับ
ซึ่งหลังจากที่ไม่ได้ให้คุณส้มจับเอ้ยไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ฮะ
ในขณะที่เจ้าวาดวัดชนะสงครามเนี่ยอธิบายถึงที่มาของหมูเหล่านี้ว่าเป็นหมูหลวง
อื
มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ม อ่า
ในตอนนั้นพอถึงเทศกาลตรุษ เทศกาลตรุษนะครับไม่ว่าจะตรุษจีนตรุษไทยตรุษฝรั่งและก็ตามแต่เนี่ย
อืมอืม
นะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลโปรดเกล้าให้เจ้าพนักงานนำสุกรมาปล่อยที่วัดนี้เสมอ
อ๋อ
ส่วนตัวเนี่ยเจ้าวาดวัดชนะสงครามเนี่ยเห็นว่าหมูเหล่านี้มีประโยชน์เพราะว่ามันก็จะกินอุจจาระที่ฐานพระ
อืม
อืมทำให้ฐานพระเนี่ยสะอาด
ครับ
นะตัวอย่างเช่นเมื่อ ห้าหก ปีก่อน นะครับเจ้าพนักงานเคยมาจับหมูพวกนี้ไปครั้งหนึ่ง นะทำให้เนี่ย ทำให้ฐานเนี่ยล้นฐานเนี่ยเขาเรียกว่าฐานนะถอถอถุงเนี่ย
อืม อ่าฐาน
ฐานฐานล้น
อืม
พระสงฆ์ทุกรูปต้องช่วยกันออกเงินคนละห้าสิบสตางค์เพื่อจ้างคนมาขุดบ่อเพื่อขนอุจจาระฝัง
อืม
เจ้าวาดจึงไม่อยากให้ทางการเนี่ยมาจับหมูไปนะเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เพียงแต่อยู่ในความสนใจของนักหนังสือพิมพ์ที่หยิบมาเป็นประเด็นเขียนบทความเรื่องนี้เท่านั้นนะ แต่คนทั่วไปบางส่วนก็มองว่าหมูเร่ร่อนเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาด้าน
อืม
สาธารณสุข
ก็คือสกปรกนะ
อ่าก็มีตัวอย่างอย่างเช่นจดหมายที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือหนังสือพิมพ์สีกรุง
ครับ
กล่าวถึงวิธีการแก้ปัญหาปริมาณหมูที่เพิ่มมากขึ้นของ เอ่อกรม กรมอะไรเนี่ย
กรมนครานคราธรเหรอฮะ
อ่ากรมนคราธร
อืม
ว่ามีอยู่สองวิธีก็คือหนึ่ง การจับหมูไปปล่อยที่วัดฝั่งธน
อืมโยกไปเลย
นะโยกจากโยกจากพระนครฝั่งธน
ทนมันก็ไป
แหมเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากจริงๆนะและข้อสอง
อ่า อืม
การให้เอกชนเนี่ยจับไป โดยในเดือนเมษายนปีเดียวกันนะฮะหลังจากหนังสือพิมพ์บางกอกการเมืองและสีกรุงลงข่าวเรื่องหมูวัดอย่างต่อเนื่อง สมุหพระนครบาลได้อนุญาตให้นายสมบุญขันมณีจับหมูที่มีเจ้าของเร่ร่อนเนี่ยนะที่อยู่ในเขตสุขาภิบาลเนี่ยไปเพาะเลี้ยงเพื่อทำพันธุ์ที่ลาดยาวบางซื่อื
ครับ อ มคือโยกไปให้หมด แต่ก็ไม่ได้ฆ่าทิ้งหรืออะไร
ก็เอาไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงทำพันธุ์ก็เผื่อเอามาอ่าเอาบริโภคเนื้อหมูอะไรได้ไงถ้าเกิด
นี่อาจจะเป็นต้นตอของนครปฐมก็ได้นะที่เลี้ยงหมูอ่ะ
อ๋อ
อ่าไม่แน่นะอาจจะหลุดไปทางนั้นนะ
เอาเอาเอาเพราะนี่มันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดใช่ไหมก็
ใช่
นานแล้วนะฮะอืม
ตั้งแต่รัชกาลที่สี่แล้วไงมาปล่อยหมูที่วัดก่อน
อ่าจุดเริ่มต้นอืมนะฮะ
อืมนะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการวินเทจซองนำมาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังนะ เวลาทางรายการหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ